สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมจะพาทำเนื้อย่างในกระทะนะคะ มีเนื้อสองชิ้นนะคะ ดูค่ะแผ่นใหญ่มากเลยนะคะ เท่าฝ่ามือเลยค่ะ แล้วอ้อมก็จะจับผักลงไปในจานนะคะ เพื่อตกแต่งผักสลัดของเรานะคะ อ้อมเป็นคนชอบตกแต่งจานให้สวยงามค่ะ เพื่อมันจะได้ดูสีสันให้น่ารับประทานนะคะ ต่อไปอ้อมก็จะใส่แครอทลงไปค่ะ แล้วอ้อมก็โรยแครอทลงไปนะคะ อย่างประนีประนอมค่ะ เพราะอ้อมชอบการโรยโรยแบบสวยงามค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ อ้อมก็จะโรยหอมหัวใหญ่นะคะ อ้อมก็จะหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะ พอดีคำของเราค่ะ แล้วอ้อมก็โรยโรยลงไปนะคะ จัดหน้าลงไป ต่อไปก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศอ้อมจะใช้มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ เพราะว่ามันสีสันสวยงาม ลูกเล็กๆ ดูมีสีสันเล็กๆๆๆกระจุกกระจิกอะค่ะ อ้อมเป็นคนชอบน่ารักกรุบกริบนะคะทุกคน เห็นแล้วมันสวยงามดีอะค่ะ อ้อมก็เลยชอบซื้อมาแบบนี้นะคะ เพื่อมาตกแต่งจานให้สวยงาม แล้วอ้อมก็โรยชีสลงไปนะคะ ชีสอันนี้ราคาแพงมากนะคะทุกคน แฟนอ้อมชอบบ่นว่า นี่เธอใส่ชีสอันนี้อีกแล้วนะ ราคามันแพงมาก แต่อ้อมก็ไม่สนใจค่ะ เพราะมันอร่อย ต่อไปอ้อมก็เทน้ำมันนะคะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะทุกคน แล้วเราก็จะทำการเอาเนื้อย่างใส่ลงไปค่ะ อ้อมก็รอให้มันร้อนนะคะ ตอนนี้ แล้วต่อไปอ้อมก็จะใช้ไม้พายนะคะ อ่าไม่ใช่ไม้พายนะคะ ทัพพีนะคะ เกลี่ยเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะทุกคน เกลี่ยเสร็จแล้วเราก็รอรอรอนะคะ ได้แต่รอรอรอรักคนที่เขาไม่รักเรา เอาต่อไปนะคะ รอค่ะ รอรอรอให้มันร้อนนะคะทุกคน รอค่ะ รอร้อนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เนื้อค่ะ เนื้อเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน ทอดให้กรอบกรอบเหลืองๆกันเลยนะคะทุกคน ใส่กระทะลงไปนี่กลิ่นหอมโชยมาเลยค่ะทุกคน พอเหลืองกรอบแล้วนะคะทุกคน อ้อมก็กลับค่ะ กลับแล้วก็โรยเกลือนะคะ แล้วรสชาติมันก็จะน่ากินมากเลยค่ะทุกคน กรอบนอกข้างในมันก็จะนุ่มเนื้อนะคะทุกคน นึกภาพบรรยายไปนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ไปดูตอนเสร็จกันแล้วนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วอ้อมก็จะราดน้ำซอสผักสลัดของเรานะคะ ราดไปค่ะ ราด ราด ราดไปค่ะทุกคน ดูสิคะสีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ยั่วมากเลยค่ะทุกคน สีสันน่ารับประทานกันมากเลยค่ะทุกคน ถ้ารักอ้อมชอบอ้อมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้อ้อมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ